สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะโอ้ยหก <laughs> โอเค เดี๋ยวนะ โทษทีนะคะพอดีหาปากกาไม่เจอ วันนี้วันที่2มีนานะคะ64นะคะ เด่นของเราคือ4รองคือ6นะคะ สายวิ่ง วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC นะคะเนาะก็คือเราให้ตัวเจาะ62ของ26ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ตัววินเราก็3ตัวแตกนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ถูกหวยด้วยนะคะ ก็มาดูพรุ่งนี้นะคะ ก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนนะคะ FC เนาะเป้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะคะเนาะ ถ้าใครอายเพื่อนๆแล้วก็แชร์ให้แล้วก็ค่อยมาลบทีหลังก็ได้นะคะขอบคุณนะคะ เด่น4ลอง3นะคะ วิ่งลูดตัวเดียวก็คือ4นะคะ42 48 44 32 38 34 52 58 54 942 154 334นะคะ วิน 154 938ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนเนาะ พอหอมปากหอมคอนะคะ เนาะ ก็อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ เป้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มากดติดตามเป้นะคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวน FC นะคะ ก็เป้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะคะเนาะ แชร์แบ่งปัน ให้เพื่อนๆเนาะ จะได้ แบ่งปันเลขกันนะคะ ก็พรุ่งนี้เย็นขอให้เป็นวันโชคดีนะคะ พรุ่งนี้เย็นขอให้เป็นวัน รับเงินทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ